ศึกในเพื่อไทย <laughs> ศึกสองลุงและการอธิบายกับประชาชนคือศึกนอกครับแต่ศึกในคือข้างในของเพื่อไทยเองก็ไม่ลงรอย
ก็ไม่ชัดเจนนะความเป็นเอกภาพผมว่ามีปัญหานะเพื่อไทยยัง
อ่า
คือยังไม่ชัดเจนบางกลุ่มก็เชียร์อีกคนบางกลุ่มก็เชียร์อีกคนไหม
ถูกมันเชียงเชียร์คน
มันไม่ถึงแม้ว่าถึงแม้โดยรวมจะบอกว่าโอ้เสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสิน
ผมนี่สง
แต่ว่าข้างในมันก็ไม่นิ่งขนาดนั้น
ผมเนี่ยสงสารคุณเศรษฐานะ
ครับ
คุณเศรษฐาเป็นหนึ่งในคนที่พรรคเลือกมาเป็นแคนดิเดตครับ
เออ
เลือกมาจากองค์ความรู้ความสามารถและ ได้เหตุผลบางประการว่านี่สามารถที่จะนำพรรคและแก้ปัญหาของประเทศได้
พี่โอ
แต่ตอนนี้เศรษฐามาเจอ
โอ้พี่
กับดัก
พี่โอเห็นไหมคือเจอมรสุมจากคุณชูวิทย์เนี่ย คนที่เพื่อไทยที่แบบดับแกนแกนอะ
ครับ
หรือว่าเลขายังไงแล้วแต่เนี่ยออกมาปลุกยืนแถลงไหม
ไม่มีอ่ะ
ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็มาจากคือ
ปล่อยให้แสนสิริชี้แจง
แสนสิริชี้แจงนะแล้วก็คุณเศรษฐาก็โพสต์นะ
อืม คุณเศรษฐาก็ อธิบาย
ก็มีบ้างบางคนเสด็จพี่
อ่า ครับ
ที่ออกมาชี้แจงบ้าง
ในฐานะตัวแทน
ตัวแทนแต่มันน้ำหนักไม่ไม่
น้ำหนักไม่พอครับ
คือความเป็นความดูแล้วความเป็นพรรคในการโปรเทคอะยังไม่เต็มร้อย
ปล่อยให้เป็นเรื่องเศรษฐา
ซึ่งต้องบอกว่าถ้าครั้งนี้นะออกบอกง่ายๆเลยนะถ้าเศรษฐาหรือว่าคนแบบเนี้ยนักธุรกิจหรือว่าคนที่อยากโดดเข้ามาการเมืองเนี่ย
อ่า ครับ
ผมว่า ถ้าเกิดคุณเศรษฐาโดนขนาดนี้นะผมว่ากลัว นักธุรกิจต่างๆคนอื่นจะมาไม่กล้าเข้านะ
โอ้ เข้ามาแล้วเนี่ยถูกถลกหนังอย่างเงี้ยผมสงสารมากเลยนะตอนนี้ชูวิทย์ถล่มเนี่ยชูวิทย์ถล่มนะ
ครับ
ชูวิทย์ถล่มเรื่องอะไรเรื่องภาษีที่ดินการซื้อที่ดินใช้นอมินี
เออ
อันนี้หนึ่งนะต่อมาคุณเศรษฐายังเจอมรสุมที่สวเขาตั้งกับดักอยู่อีก
โอ้นี่นะ
เนี่ย
ซึ่งเรื่องซึ่งเรื่องนี้ได้ชี้แจงมาแล้วนะแต่ว่าก็ยังมีกับดักอยู่
ชี้แจงไปแล้ว มันมีเรื่องว่าอะไรอีกมันมีว่าด้วยเรื่องของ สุจริตเป็นที่ประจักษ์
อืม
ไอ้นี่ทำให้สวรับข้อมูลของคุณชูวิทย์และเกิดการรวมกลุ่มกันต่อมามันมีปมอีกหลายๆปมที่ต้องพรรคต้องช่วยคุณเศรษฐานะถ้าจะสนับสนุนเขานะ
ต้องให้ชัด
ต้องให้ชัดครับ
แต่ว่าถ้าไม่สนับสนุนก็บอกไปเลยผมว่าแบบนั้นเพื่อให้ไอ้คนที่แบบคนที่อยากเล่นกระโดดการเมืองอ่ะ
อืม อ่า
นะได้เข้ามา
ตอนนี้เศรษฐาเจอปัญหาหนึ่งความไม่ได้เป็นสสเพื่อไทยเนี่ย
อืม
จึงไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันกับสส และมีกลุ่มสสสนับสนุนในจำนวนน้อยแต่พรรคเนี่ยยังยืนยันว่า
อืม
จะเสนอชื่อเศรษฐาเป็นนายกครับ
ครับ
แต่มรสุมที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยแหละ
อืม
ปัญหาเรื่องส่วนตัวมรสุมเก้าอี้รัฐมนตรีเนี่ยตัวหนักที่สุด
เพราะยิ่งบอกว่าเออห้ามนั่งนั่งกระทรวงเดิมด้วยนะ
ถูก
หรือว่าคมนาคมห้ามยกให้กับภูมิใจไทยเนี่ยมัน
โอ้เนี่ย
มันมรสุมหมด
มันเลยกลายเป็นมรสุมที่ ลุมถล่มเศรษฐา เศรษฐามีบุคลิกความเป็นผู้นำสูงสามารถที่จะบริหารจัดการประเทศได้แต่กับดักหลุมพรางที่กำลังเกิดขึ้น มันจะฝ่าไปได้ยังไงล่ะ
ยังมีหลุมพรางที่สวพยายามพูดอีกนะบอกว่าโอ้ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องมาแสดงวิสัยทัศน์
เอาคุณเศรษฐาไม่ได้เป็นสสนะจะเข้าสภาได้ยังไงแต่พยายามที่จะบอกว่าต้องมาแสดงวิสัยทัศน์ครับ
จริงๆนะในข้อบังคับหมวดที่เก้าอ่ะของการประชุมสองสภาเนี่ย
อืม ครับ
นะ ก็ไม่ได้ไม่ได้บอกนะว่าต้องมาแสดงวิสัยทัศน์
อ่า
สมัยปีหกสอง
ลุงตู่ก็ไม่ได้แสดงวิสัยทัศน์
คุณธนาธร
ไม่ทันได้แสดง
ก็ไม่ทั้งสองขั้นไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้แสดงครับ
เพราะในนี้กำหนดไม่ได้กำหนดว่าต้องแสดงวิสัยทัศน์แต่
ถูก
กรณีของคุณพิธาคือเป็นสสอยู่แล้วไงแต่ไม่ได้ห้ามแสดงวิสัยทัศน์นะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งถ้าจะแสดงวิสัยทัศน์ต้องเป็นมติของสภาก็คือว่าขอเสียงสนับสนุนแล้วก็โหวตกันไป
เออ เออ
ถ้าเสียงส่วนใหญ่บอกว่าอยากให้คนที่เป็นแคนดิเดตนายกนั้นแสดงวิสัยทัศน์ก็ได้นะแต่ในหมวดเก้าเนี่ยข้อไอ้หนึ่งหนึ่งสามหกเนี่ยจริงๆ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องมีสมาชิกคือรับรองครับ
ครับ
รับรองไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบของจำนวน
ใช่
สมาชิกทั้งหมดที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรครับ
ใช่
แค่นั้นเองครับ แต่ว่าการเดินไปสู่เก้าอี้การโหวตเนี่ยทำไมทำไมมันยากเย็นแล้วทำไมเพื่อไทยยังเดินเกมตรงนี้ไม่สุดครับ
เพราะตอนนี้นะถามพรรคไหนๆนะที่มีโอกาสที่ร่วมรัฐบาลเนี่ยเขาบอกว่ายังคุยไม่คืบหน้าเลย
อืม พี่วีผมถามมาแทบทุกพรรคเอางี้แล้วกัน
<laughs> คำตอบใกล้เคียงกัน
แล้วถามไม่ใช่ถามคนตัวเล็กถามแกนนำนั่นแหละ
เหรอ
คำตอบที่ได้รับคือตั้งแต่วันที่พูดคุยกันวันนั้นจนปัจจุบันนี้
เป็นยังไง
คุยกันครั้งเดียวครับ
<laughs>
บอกว่ามีการคุยกันทางโทรศัพท์การคุยกันทางโทรศัพท์กับการพูดคุยอย่างเป็นทางการคนละเรื่องครับ
เออ
ประเด็นใหญ่ใจความที่มันเดินไปไม่ได้พี่วี
ต้อง
มันอยู่ที่ตรงนี้แหละ
มันอยู่ที่การแบ่งตอนนี้ก็คือว่าถ้าพูดกันว่าโหวตก่อนแบ่งแบ่งก่อนโหวตตอนนี้ชัดเจนครับถ้าไม่แบ่งก่อนโหวตเนี่ยไม่ผ่านครับ
อืม
<laughs> เสี่ยงครับใครเป็นแคนดิเดตนายกวันที่ยี่สิบสองเสี่ยงฮะเพราะนั้นไปถามใครพี่โอบอกแล้วไปถามใครยังไม่ตกผลึก
ว่า นี่เจ็ดสิบเอ็ดเสียงตอนนี้ก็ยังยืนยันอยู่
ครับ
ว่าต้องคุยก่อนแล้วจบ
อืม
ไอ้ที่เหลือพรรคอื่นๆที่จะไปเอามาเพื่อให้เสียงสวผ่านสามเจ็ดห้าน่ะเอาสามเจ็ดสี่ สามเจ็ดห้าน่ะมันต้องไปอาศัยอีกฝั่งที่ต้องคุยครับ
โอ้
วันนี้พลังประชารัฐเลี้ยงข้าวเที่ยงครับ
เออมันมีผลทางการเมืองไหมครับ
มีครับ
แต่ละคนไปพรึบเลยเหรอ
เช็คเสียงครับทุกคนไปพลึบ
<laughs>
แน่นขนาดเลย
เออเลี้ยงข้าวเที่ยงแน่น
ลุงป้อมเลี้ยงข้าวเที่ยงครับ
มันบอกอะไรนะพอเลี้ยงข้าวเที่ยงใครเนี่ยคนไปพรึบเนี่ยมันบอกถึงบารมีเขาบอกดีเลี้ยงข้าวเพื่อนกินยังหายากเลยไหมพี่โอนี่เพื่อนกินหายากไหมตอนนี้
หาหาไม่ยากครับ
เพราะฉะนั้นแสดงถึงบารมีไงใช่ไหม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่สัญญาณส่งผ่านแต่ยังไม่มีการพูดคุยการเจรจานั้นทุกคนนิ่ง
คำถาม
อืม
แล้วกลุ่มคนเหล่านี้พรรคเหล่านี้จะโหวตไหม
เออ
ถ้ายังไม่แบ่งเนี่ยจะโหวตไหม
ร้อยสี่สิบเอ็ดไม่สามารถเสนอชื่อเศรษฐาขึ้นเป็นนายกฝ่าด่านการโหวตได้หรอกครับ
ครับ
ต้องพึ่งเจ็ดสิบเสียงจากภูมิใจไทย
เจ็ดสิบเอ็ดเสียง
พึ่งจาก พลังประชารัฐสี่สิบ
ครับ
พึ่งจากรวมไทยสร้างชาติสามสิบหกพึ่งจาก ชาติไทยพัฒนาและพรรคเล็ก
ครับ
อื่นๆเข้ามารวมกันอีกครับ
ถูกต้อง
แต่การเดินเกมประเภทรอให้โหวตก่อนไม่คุยเรื่องเก้าอี้รัฐมนตรีนะประธานโทษครับ พรรคการเมืองนี่แกนนำเขาพูดนะ
อืม
พี่วีทุกคนเนี่ยกินข้าว
<laughs> กินข้าวเหรอ
<laughs> กินข้าว แล้วทำไมอ่ะคำตอบถึงทำไมต้อง ยักแย่ยักยันเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้
อืม
เพราะปัจจัยแรกคือปัจจัยมันต้องมีลุง
ครับ
ปัจจัยที่มีลุงทำให้เกิดความเหนียมอายเพื่อที่จะปัจจัยมีลุงปุ๊บ
ตอนนี้นะ
อืม
เก้าพรรคมันสองสามแปด
อ่า
สองสามแปด สามเจ็ดห้าได้นายกใช่ไหม
ใช่
มันขาดเท่าไหร่ครับหนึ่งสามเจ็ด
ร้อยสามเจ็ด
ร้อยสามเจ็ดก้าวไกลโหวตไหมครับถ้าก้าวไกลโหวตเนี่ยก้าวไกลตอนนี้ร้อยสี่สิบเก้านะ
ไม่หมด โหวตทีเดียวเพื่อไม่ต้องพึ่งไอ้พวกนี้เลย
ยัง ไม่ต้องไม่ต้องพึ่งไอ้สองพรรคลุงเลยแต่คำถามเมื่อก้าวไกลไม่โหวตเนี่ย
นี่พี่วีปัญหาหนึ่งปัญหาหนึ่งนะ
มันต้องพึ่ง ครับ
ถึงก้าวไกลโหวตโดยไม่ต้องพึ่งพาพรรคลุง ปัญหาหนึ่งเกิดขึ้นคือ เสียงของรัฐบาลจะเป็นเสียงรัฐบาลข้างน้อยครับ
ครับ
พรรคร่วมรัฐบาลจะเป็นเสียงรัฐบาลข้างน้อยที่มารวมกันจัดตั้งรัฐบาลและเป็นแกนนำอ่ะ
เออ
มันสองสามแปดครับ
ก็เป็นได้ถ้าแบบว่าแบบนี้ไม่เอาสองพรรคลุงก็ตามเนี่ย
อ่า
ก้าวไกลโหวตให้
ครับ
ดึงประชาธิปัตย์ได้
ใช่
ได้แต่ว่าปัญหาคือมันติดล็อกไปล็อกมาไง
แต่ถึงดึงประชาธิปัตย์ก็ต้องแถลงต่อประชาชนครับเพราะรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนครับ
ถูกต้องครับ อืม
ประเด็นมันเป็นจึงเรื่องหนึ่งคือปัจจัยสองลุงที่เหนียมอาย
ครับ
สองปัจจัยศึกในและศึกนอกเพื่อไทยครับ
เออนะ